ครับวันนี้พามาดู ลูกทอแสงอัปเดตนิดนึงนะครับ ลูกทอแสงชื่อประกายแสงนะครับที่คลอดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ นะที่ผ่านมาเนี้ยนะครับ วันที่ สิบหก มิถุนายนเนี่ย ก็จะครบสี่เดือนพอดีครับนี่ควายสามเดือนกว่า นี่คือประกายแสงลูกของทอแสงนะครับแล้วก็ขุนไกร
ให้ลูกกินนม
ตอนนี้กำลังซวบนมเป็นอย่าง เมามัน กินนมเก่งมากครับ สถานะคือไม่โสดแล้ว <laughs> น้องประกายแสงไม่โสดแล้วนะครับ สถานะคือเมื่อครบ เอาเป็นสิบเดือนแล้วกันเนาะสิบเดือนก็ จะไปประจำอยู่ที่ แพรวาฟาร์มนะครับของเสียบอยแล้วก็ของน้องกฐินครับ น้องแพรวา เนาะ นี่คือน้องประกายแสงนะครับที่ <laughs> ลูกพ่อขุนไกรนะครับ เป็นการส่งส่งพันธุกรรมของเขา ขุนไกรก็ ก็แกรนด์แชมป์นะ ครับแกรนด์แชมป์หลายหลายสนาม ทอแสงแม่ของเขา ก็คือสายเงินอุทัยนะครับแล้วก็คุณแม่ต้องตา ก็อย่างที่ทราบกันดีเนาะ แม่ทอแสงก็เป็นควายที่ ได้แกรนด์แชมป์ สิบเอ็ด สนาม สิบสอง สนามนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สนาม สิบเอ็ด ถ้วยพระราชทานนะ ก็ส่งลูกนี่ครับอย่างที่เห็นก็มีอยากให้ดูพัฒนาการของเขา คือควาย สามสี่ เดือนเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เกิดมาใหม่ๆก็รู้สึกว่าเป็นควายที่ ควาย เพิ่งคลอดได้ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้เออในความรู้สึกของเราเนาะที่เคยเอาควายที่ เคย ทำคลอดควายหลายๆตัวนะครับ แต่เจ้าประกายแสงนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ใหญ่มากนะครับตอนคลอดแล้วก็ยิ่งตอนนี้เนี่ย สามเดือนกว่าๆก็ยิ่งเห็นพัฒนาการของเขาทั้งขาทั้งโครงสร้างกระดูก นะครับ เนื้อนี่ยังไม่มาอันนี้ขนาดยังไม่มานะ เพราะเขายังไม่เต็มเนาะ แต่โครงสร้างกระดูกนี่เห็นได้ชัดว่าทั้งขาเนี่ยใหญ่มาก นะครับ หัวคอ ในทุกส่วนของตัวของเขาเนี่ย เขามาดีครับมาดีเลยล่ะ ก็รอดูว่าสิบเดือนเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับก็มาอัปเดตให้แฟนๆได้เห็นว่าประกายแสง นะครับที่เราส่งมอบกันวันนั้นก็คือตอนนั้นอายุสองเดือน นะครับส่งมอบให้เสี่ยบอย ครับในราคาค่าตัวเขาก็อย่างที่ทราบกันดีเนาะ ตอนนั้นส่งมอบกันอยู่ที่สี่ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับ ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะครับที่ ได้เกื้อหนุนกัน เป็นการ เป็นการแลกเปลี่ยนนะ ก็เต็มใจให้แหละเสี่ยบอยเนาะ ว่างๆเสี่ยบอยก็ฝากถึงด้วยมาดูแลลูกสาวตัวเองด้วย นะครับข้าแต่ไปขายเนื้อว่ากิวไร นะครับ ยังไงกูนี่คอยขายเด้ <laughs> คอยขายต่ออีกเด้ <laughs> เสี่ยบอยจะโม้เบิ่งลูกสาวเจ้าจะเธอคอยขายต่อเด้ เนาะ นี่ครับให้ดูครับโอ้ยสะอ่อนครับสะอ่อน ผมเห็นค่อยหน่อย คักยุบตัวนี้คักยุบ เป็นแห่งหลัง นี่คือผลงานชิ้นเอกของขุนไกรตัวหนึ่งเลยนะครับที่อยากนำเสนอ แม่ประกายแสง วันนี้อีกวันที่สิบหกมิถุนาครบ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ครบสี่เดือน กินนมเก่งครับจนแม่รำคาญแล้ว ฝากติดตามนะครับ ดูแลกันต่อไป ครับนี่คือการ พัฒนาควายเนาะ ไม่มีการหยุดยั้งนะครับก็แล้วแต่ความชอบ ถ้าควายแม่ควายตัวไหนที่ อย่างที่เราเคยเคยเคยทำมาเนาะ แม่ควายตัวไหนที่เขาถูกกับน้ำเชื้อควายตัวไหน เราก็ควรที่จะพัฒนาตรงนั้นต่อ หรือคุณอยากลองเปลี่ยนก็ได้แต่สำหรับทอแสงแล้วเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อจะเป็นคู่กับขุนไกร เท่านั้น ที่เรามอง ก็ดูกันไปนะครับ โอ้คุณนะ ดูหลังไงพี่น้องดูหลัง ดูลำตัวดูหลัง แผ่นหลังครับ ยิ่งขาหน้านะครับขาหน้าเนี่ยเนี่ยดูกล้ามเนื้อตรงนี้ กล้ามเนื้อตรงนี้ เขามากคือแม่ครับผมเชื่อว่าควายตัวนี้เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับทอแสงเท่านั้น นะครับมากกว่าหรือเท่ากับทอแสงเท่านั้น ดูกล้ามเนื้อส่วนนี้ เวลายางไปหัวมันสิใหญ่ซ้ำแมมเลยตัวนี้ <laughs> เวลาสิลงน้ำครับหัวมันสิใหญ่ซ้ำแมมเลยเนี่ยนี่ว่า เออ มากกว่าหรือเท่ากับแม่ทอแสงเท่านั้นเจอกันในสนามครับพี่น้องเสี่ยบอยโอ้ยผมไปน้ำในเด้อเสี่ยบอย ให้ผมไปเชียร์ลูกสาวในเด้อครับ อ่าเจอกันนะประกายแสงนะนี่ไม่อาบน้ำเลยนี่ หมดออกลอกเลยหัว ดูดอกเขาครับดอกเขา ดอกเขาใหญ่ อืม ให้ลูกกินนมหน่อยลูกทอแสงอันนี้มาเอาลูกมา ให้ลูกกินนมหน่อยนะ หัวนมใครแหละ มาตัวเล็กกินนมดิ อ่ะโซยนมเลยมามาเลยโอ้ย ไทยข้างหลังไง อ๋อ รีวิว ขาสีใหญ่สำขาแม่แหละ ช่วงนี้ไม่ได้กินกล้วยเลยมั้ง กล้วยวัดสวน กล้วยจีนไปหมดครับ ย้อนทอแสงกินจนเบิดกล้วย <laughs> เอ้า ก็ดูแลกันไปนะพี่น้องนะคนไหนที่ เลี้ยงควาย ทั้งคนใหม่ คนเก่า ก็ศึกษากันต่อไปดูแลกันต่อไปเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ นะครับ ขอให้ ทุกๆคนที่เลี้ยงควายในวงการควาย ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในการทำฟาร์ม คนที่ยังไม่ได้ขายควายเลยโอ้ยเอากับพึ่งได้ <laughs> พึ่งได้นี่ละนะครับ ก็อดทนนะครับมันเป็นงานที่ต้องอดทนนะครับ ไงก็ดูแลกันไปเนาะ นะครับจริงใจให้กันโอเคครับ บ๊ายบาย ฝากด้วยประกายแสงลูกทอแสง อ่า